สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ มากินข้าวกันพี่น้องนะคะ ยายเอียดนึ่งปลานิลนะคะ พี่น้องนะคะ ถ้าเอาแต่เนื้อเขานะคะ เราซื้อมาหนึ่งตัวตัวละ1 กิโลนะคะเขาก็สั่งว่า แยกเนื้อแยกกระดูกนะคะ เราก็จะได้เนื้อมาแบบนี้นะคะ ชิ้นใหญ่ ๆ นะคะแล้วก็มาหมักแซ่บๆเนาะพี่น้องเนาะมากินข้าวนำกันค่ะเช้านี้นะคะ นี่นะคะ แล้วก็มีผักหลากหลายนะคะ นี่พี่น้อง อันนี้คือผักชายานะคะ หรือว่าคะน้าเม็กซิโกนะคะ ยายเอียดปลูกในสวนต้นบางใหญ่เลยนะคะ แล้วก็มะเขือนี่ก็คือปลูกเองนะคะ แล้วก็ฟักทองแครอทนะคะ แล้วก็บวบแล้วก็ กะหล่ำลวกเนาะพี่น้องเนาะกะหล่ำหนึ่งกะหล่ำลวกนะคะ มากินข้าวเช้ากับยายเอียดค่ะแซ่บๆแซ่บๆนะคะ อร่อยมากมาย อร่อยมากมาย มาค่ะมากินข้าวกันนะคะ ผักหลากหลายกินผักเป็นยาเนาะพี่น้องเนาะนะคะ มากินผักเป็นยากันค่ะนะคะ พี่น้องผักเยอะแยะแจ่วปลาร้านะคะ พี่น้อง แจ่วปลาร้านะคะ เราคั่วเองนะคะทำสดใหม่ทุกวันนะคะแจ่วสำหรับแจ่วนะพี่น้องเนาะ สำหรับแจ่วเราก็จะทำสดใหม่ทุกวันนะคะพี่น้องแซ่บแซ่บหอมปลาร้ามาก ใส่เนื้อปลาร้าน้ำนะคะ พี่น้องใส่เนื้อปลาร้าน้ำนะคะยายเอียดใส่เนื้อปลาร้าด้วยนะคะ เพื่อความหอมอร่อยจะได้กินถือเนื้อปลาร้าน้ำเนาะพี่น้องเนาะนี่นะคะ คะน้าเม็กซิโกนะคะ แล้วก็ดอกแคแดง แคแดงนะคะ เวลาเราลวกจะออกเป็นสีม่วงเนาะ กะหล่ำนะคะ บวบนะคะ แล้วก็แครอทนะคะ ฟักทองนะคะ แล้วก็มะเขือนะคะ โอ้อร่อยมากมายแล้วก็เนื้อปลานิล หมักแซ่บๆหมักแซ่บๆนะคะ มาค่ะมากินกับยายเอียดค่ะ เช้านี้เช้านี้เพื่อสุขภาพที่ดีนะคะ สุขภาพดีไม่มีขายอยากได้ต้องลงมือทำนะคะ แล้วก็เลือกกินอาหารที่ดีมีประโยชน์ต่อร่างกายของเรานะคะ ถ้าชอบก็กดถูกใจกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งติ้งตะกระติ้งติ้งเพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆ เมนูเด็ดๆ จากยายเอียดค่ะนะคะ เช้านี้เช้านี้นึ่งปลาแสนอร่อย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ